สวัสดีครับ ผมใหม่ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์ครับ วันนี้ผมจะพูดในเรื่องหัวข้อที่หลาย ๆ คนเจอที่หลาย ๆ คนประสบปัญหาอยู่นะครับ นั่นก็คือแก้บล็อก messenger นะครับ ก็คือง่าย ๆว่า messenger ไม่สามารถใช้งานได้ คุณไม่สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้ในขณะนี้นะครับ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะทำให้คุณดู และจะแนะนำคุณว่าคุณต้องทำยังไงบ้างสำหรับวันนี้นะครับ ก็เช่นเคยครับ วันนี้ผมมีนะครับ ก็คือข้อมูลต่างๆ ผมจะเก็บในมือถือผมนะครับ ก็อันนี้ไม่ได้รีวิวนะครับ ถ้าสปอนเซอร์เข้าก็ได้ อันนี้เป็น Oppo Reno 5 5G นะครับกำลังจะเปลี่ยนใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Oppo เป็นแบรนด์ที่ผมชอบนะครับ ก็คือผมใช้ Android หลักๆ ก็iPhone หรือ iOS เนี่ยผมก็มีนะครับ มีใช้บางส่วนแต่ว่ายังไม่ได้บ่อยมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Android เป็นหลักๆ เลยนะครับที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับหัวข้อวิดีโอสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าผมจะทำวิดีโอให้ดูแล้วกันว่า ระหว่าง iOS กับ Android นะครับ การแก้ปัญหามันจะต้องทำยังไงบ้าง มาถึงหัวข้อของเราเลยแล้วกัน แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้ผมทำอะไรอยู่บ้าง ก็ง่ายๆครับว่าผมรับเป็นที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์ ให้กับแบรนด์สินค้าแบรนด์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สินค้าเด็กนะครับ สินค้าอื่นๆนะครับ แบรนด์เนมหรือว่าสินค้าเกี่ยวกับความงาม ความเชื่อนะครับ มีเหมือนกันนะความเชื่อนะครับ แล้วก็ธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจนะครับ รองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋านี่เราดูแลอยู่เหมือนกัน แล้วก็รับเป็นที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์ แล้วก็ผมมีคอร์สเรียนนะครับ แก้การมองเห็นโดยไม่งอโฆษณาครับ Facebook แฟนเพจกลุ่มนะครับ แล้วก็สอนยิงโฆษณาเบื้องต้นด้วยนะครับ แล้วก็อย่างอื่นที่มากกว่านั้นก็คือการแก้บล็อกนะครับบล็อก Facebook IG ต่างๆ อันนี้เราก็รับอยู่นะครับ เป็นงานอดิเรกผมก็ต้องแจ้งคุณไว้เลยแล้วครับว่าคำว่า 100% มันไม่มีจริงนะครับ เท่าที่ผมทำมาเนี่ย 70-80% คือผ่าน แล้วก็มีบางคนที่เสียใจก็คือ 20-30% ที่ต้องเสียใจจริงๆนะครับ ที่ไม่ผ่าน อันนี้เราต้องยอมรับจริงๆนะ เนื่องจากทุกอย่างที่แก้ไขปัญหาไปนั้น Facebook หรือ IG เป็นผู้พิจารณา เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่พูดว่า 100% นั่นก็คือมิจฉาชีพแน่นอนครับ โอเค มาถึงหัวข้อกันก่อนเลยละกัน แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เนื่องจากนะครับช่องของเราหรือ channel ของเราเนี่ยโตขึ้นความรู้หัวข้อของเราเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาได้มากขึ้น ก็อาจจะมีมิจฉาชีพเข้ามา ใครก็ตามที่มาตอบคอมเมนต์คุณถ้าไม่ใช่ทางเราตอบบอกเลยเป็นมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ อย่าใครบอกให้โอนเงินเนี่ยบางคนเสียเงินไปเยอะมาก แล้วก็อย่างอื่นนะครับ ที่มากกว่านั้นก็คือ คุณถ้าคุณถูกเขาหลอกไปแล้วเนี่ยทางเราไม่ได้รับผิดชอบนะ เพราะว่าอย่างที่แจ้งไปว่าเขาไม่มีช่องทางการติดต่อเขาเลยมาแปะโพสต์เราบอกว่าเรารับแก้บล็อกแก้แบน Facebook อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตามที่แจ้งครับว่าผมจะสอนแนะนำคุณ ถ้าไม่ได้จริงๆก็คอมเมนต์มาปรึกษาสอบถามได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วย เราจะได้ทำคลิปวิดีโอแบบนี้เพื่อเป็นความรู้และทำให้คุณหลายๆ คนสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เช่นกันประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นผมขอพูดถึงหัวข้อก่อนเลยแล้วกันก็ วันนี้นะครับก็ผมรวบรวมข้อมูลไปแล้วล่ะเดี๋ยวคุณจะได้ดูแล้วก็หลายคนชอบมากเลยวิดีโอที่ผมสอนหรือแนะนำผ่านนะครับการทำยังไงบ้างวันนี้ผมมี Facebook ในการแก้ตัวอย่างให้ดูเลยนะครับว่าทำยังไงบ้างผ่านคอมพิวเตอร์นะครับก็เดี๋ยวผมเตรียมไว้หมดละแต่ว่าผมพูดในหัวข้อนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับหัวข้อก็คือการแก้บล็อก Messenger คุณไม่สามารถใช้ Messenger ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือผ่านคอมพิวเตอร์หรือ ไม่สามารถที่จะลบแล้วโหลดแอปใหม่ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับทั้งที่คุณเนี่ยสามารถใช้ Facebook ได้ปกตินะกดไลค์คอมเมนต์โพสต์แชร์ต่างๆได้ปกติทำไม Messenger ทำไมผมใช้ไม่ได้หนูใช้ไม่ได้อะไรอย่างนี้เดี๋ยววันนี้ผมแนะนำเลยแล้วกันก็บอกก่อนอื่นนะครับหรือสาเหตุก่อนเลยแล้วกันก็คือง่ายๆครับว่าการที่คุณโพสต์หรือแชร์คอมเมนต์แชทต่างๆไม่ได้เนี่ยมันมีสาเหตุเหมือนกันใกล้เคียงกันนะครับนั่นก็คือแชทแชร์โพสต์คอมเมนต์ยิงโฆษณาผมบอกไปแล้วนะหัวข้อที่ถ้าคุณดูหัวข้อเกี่ยวกับการทำเพจผมแนะนำไปเลยเน้นย้ำว่าโฆษณาเป็นยังไงนะครับโอเคผมมาดึงมาถึงหัวข้อการแชทก่อนแล้วกันก็คือการแชททำไมถึงมีผลกับโพสต์ถึงการแชร์ถึงการคอมเมนต์ต่างๆง่ายๆครับว่า Facebook เนี่ยมีฟีเจอร์ให้คุณใช้ฟีเจอร์อาจจะแปลว่าฟังก์ชันหรือว่า แอปพลิเคชันที่อยู่ใน Facebook นะครับอาจจะเป็น Messenger นะครับหรือแอปต่างๆที่ Facebook สร้างขึ้นในอนาคตก็ได้ที่คุณไม่สามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็น Market Place นะครับเป็นฟีเจอร์หนึ่งของ Facebook เหมือนกันนะ Market Place โพสต์กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์ต่างๆกดสติกเกอร์นะครับก็ไม่ได้นะครับลงสตอรี่ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าฟีเจอร์ของคุณไม่สามารถทำงานได้นะครับคำว่าฟีเจอร์เนี่ยรวมไปถึงอย่างนี่ผมยกตัวอย่างที่หลายๆคนเจอและประสบปัญหาก็คือ 1 Messenger การกดไลค์กดแชร์การคอมเมนต์ไม่ได้การโพสต์ไม่ได้การลงสตอรี่บน Facebook ไม่ได้ นะครับเนื่องจากสาเหตุก็อย่างที่ผมแจ้งไปว่าคุณโพสต์อะไรมาคุณโพสต์อะไรที่ผิดมาตรฐานชุมชนหรือเปล่าคุณคอมเมนต์อะไรที่ผิดมาตรฐานชุมชนหรือเปล่าคอมเมนต์ซ้ำภาพซ้ำภาพที่ผิดภาพที่ดาวน์โหลดจาก Google มาแล้วมันผิดมาตรฐานชุมชนของ Facebook ไปแล้วคุณก็ยังโพสต์อยู่เพราะฉะนั้นบอกไว้เลยว่าคุณก็ถูกบล็อกถูกแบนถูกล็อกหรือถูกห้ามใช้ฟีเจอร์ของ Facebook ได้เช่นกันแต่สิ่งหนึ่งที่คุณเจอบ่อยที่สุดก็คือ Messenger ที่ แชทไม่ได้เพราะว่าหลายๆคนใช้หรือบางคนบอกเอ้ยแชทได้ปกตินะโพสต์ไม่ได้ใช่ไหมคอมเมนต์ไม่ได้นะครับแต่แชทได้แต่วันนี้เราพูดในหัวข้อหลักๆก็คือแชทไม่ได้แชทไม่ได้เนี่ยมันมีปัญหาเยอะมากหลายๆคนต้องติดต่องานต้องติดต่อครูอาจารย์หรือว่า บางคนใช้ Facebook ในการขายสินค้าก็ไม่สามารถทำงานได้ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยรวบรวมข้อมูลมาเพื่อให้คุณเข้าใจนะครับทำไมอธิบายยาวหรือนานเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจจริงๆนะครับว่าการโพสต์ก็มีผลกับการแชทนึกออกไหมครับ การแชร์ก็มีผลกับการแชทจริงๆถ้าแชร์เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ผิดแต่ถ้าแชร์นั้นเป็นข่าวปลอมข่าวที่ผิดมาตรฐานชุมชนการทวงหนี้ทวงเงินต่างๆการส่งภาพโป๊อนาจารของเด็กนะอาจจะเป็นรูปลูกหลานก็ได้นะครับที่แบบโป๊อยู่นะครับอาจจะเป็นเด็กผู้ชายผู้หญิงถือว่ากระทำผิดกฎของ Facebook นะครับเพราะฉะนั้นฟีเจอร์หนึ่งที่เจอนั่นคือ Messenger Messenger เป็นฟีเจอร์ที่คุณใช้บ่อย มากที่สุดมันเป็นขั้นแล้วกันนะครับในการบล็อกผมขออธิบายก่อนนะ โพสเนี่ยง่ายๆคือเจอบ่อยที่สุดละโพสคือโพสไม่ได้เลยโพสไม่ได้ลง story ไม่ได้เจอบ่อยสุดเพราะว่าความผิดนั้นไม่ได้ร้ายแรงมากอาจจะเป็นครั้งแรกครั้งที่2แล้วการกระทำผิดของคุณอาจจะมีการเว้นระยะห่างเห็นไหมคำว่าเว้นระยะห่างก็มีผลเหมือนกันนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าวันนี้คุณถูกบล็อกนะสมมุติว่าวันนี้วันที่20คุณถูกบล็อกแล้ววันที่21เนี่ยบล็อกอีกหรือ25บล็อกอีกเนี่ยมันระยะห่างยังไม่ถึง7วันเลยคุณก็จะถูกบล็อกฟีเจอร์มากขึ้นหรือการจำกัดการใช้งานที่มีมากขึ้นเช่นกันนะครับบางคนลง story ไม่ได้อย่างเดียวบางคนโพสไม่ได้อย่างเดียวบางคน Messenger ไม่ได้อย่างเดียวนะครับบางคนใช้ไม่ได้สักอย่างเลยนะครับฟีเจอร์อะไรก็ใช้ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้นั่นหมายถึงว่าคุณได้กระทำผิดกฎระเบียบของ Facebook จริงๆคุณไม่สามารถยื่นอุทธรณ์หรือฎีกาได้ว่าเฮ้ยผมไม่รู้เรื่องผมแบบไม่ใช่ผมไม่มีเจตนาผมไม่รู้เลยว่าผมทำอะไรผิดคุณไม่รู้แต่สิ่งที่คุณทำคือสิ่งที่ผิดผมบอกไปแล้วครับว่าโพสอะไรครับคุณภาพจากเน็ตคุณก๊อปมาใช่คุณเป็นเรื่องหัวเราะตลกแต่มันผิดมาตรฐานชุมชนของ Facebook ก็ถูกบล็อกถูกแบนถูกห้ามใช้ฟีเจอร์ได้เช่นกันหลายคนถามผมว่าแล้วหนูเป็นสีแดงผมเป็นสีแดงพี่บางคนผมเป็นสีเหลืองครับสีนั่นหมายถึงว่าการจำกัดการใช้งานที่รุนแรงมากขึ้นหรือน้อยลง Facebook ที่เป็นสีเขียวนะธรรมชาติเอาแบบไม่เคยผิดอะไรเลยคุณสามารถใช้ฟีเจอร์ได้ 100% ไม่มีอะไรผิดนะครับทุกอย่างที่มีนะครับคุณสามารถใช้งานได้หมดเลยแม้กระทั่งหาคู่ด้วยนะครับบางคนทำผิดกฎหาคู่ทำไมผมผิดกฎได้ไงอันนี้ก็อาจจะเกิดจากสาเหตุที่คุณไปเล่นแล้วคุณไม่แชทตอบคือ Facebook มันมีการจำกัดการใช้งานอย่างเช่นว่าสมมุติคุณไปโพสต์ขายใน Market Place หรือในกลุ่มต่างๆแล้วคุณอ่ะทำเป็นสแปมนั่นหมายถึงว่าโพสต์ซ้ำภาพซ้ำๆหรือว่าคอมเมนต์บางคนแบบเฮ้ยเพื่อนทักมา Happy Birthday เยอะจังเอาแบบสติกเกอร์รัวๆเลยแบบขี้เกียจตอบขี้เกียจบอกสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะมันยาวไปก็เลยแบบสติกเกอร์รัวๆเลยขอบคุณค่ะ thank you thank you หรือว่าสติกเกอร์หัวใจอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ Happy Birthday ความคำขอบคุณต่างๆก็ผิดมาตรฐานชุมชนของ Facebook ได้เช่นกันไม่ใช่ว่าไม่ผิดแต่ผิดอยู่ดีนะครับผมต้องแจ้งไว้ก่อนว่าไม่ใช่ว่าการที่คุณเล่นสติกเกอร์โพสสติกเกอร์ไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่ Facebook เขามองอีกแบบหนึ่งคุณต้องเข้าใจก่อนว่า Facebook มองว่า สิ่งที่คุณโพสต์คอมเมนต์ไปนั้นเกิดความวุ่นวายและไม่ใส่ใจเห็นไหมมีข้อหนึ่งที่หลายคนพลาดมากนั่นคือคำว่าไม่ใส่ใจ Facebook ต้องการให้คุณใส่ใจทุกๆการคอมเมนต์โดยที่ไม่ใช่แบบ AI คือง่ายๆว่าถ้าคุณส่งสติกเกอร์ไปเนี่ย Facebook อาจจะมองว่าคุณเป็น AI หรือเปล่าคุณมาเพื่อแฮ็ก Facebook ของเราหรือเปล่าคุณเจาะระบบของเราหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยทำไม Facebook ถึงบล็อกถึงแบนของคุณโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นฟีเจอร์หนึ่งที่ใช้ไม่ได้เนี่ยมันไม่อาจจะไม่ใช่แค่ Messenger การโพสต์การลงสตอรี่หรืออาจจะเข้า Facebook ไม่ได้เช่นกันถ้าถามวิดีโอนี้ผมทำให้แล้วนะไปดูเลยไปย้อนดูเลยนะครับผมทำให้คุณดูแล้วว่ามีอะไรบ้างแก้ยังไงบ้างต้องไปย้อนดูนะกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยโอเคไหมครับคอมเมนต์ถ้าไม่รู้คอมเมนต์ได้ถามได้แล้วตอบได้อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าพนักงานของเราหรือว่าแอดมินของเราไม่เพียงพอจริงๆเรามีหลายงานจริงๆเนาะนะครับแต่พยายามตอบทุกคอมเมนต์จริงๆแล้วก็เรามี LINE @LINE Official แล้วก็ช่องทางการติดต่ออื่นๆเยอะเลยแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยแล้วกันนะครับ JTN Official นะครับอ่ะมาถึงต่อเดี๋ยวก็จะขายงานเกินไปก็อันนี้ผมพูดถึงการผิดมาตรฐานชุมชนไปแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าผิดมาตรฐานชุมชนลักษณะประมาณนี้คือลักษณะใกล้เคียงกันหมดเนี่ยผมพูดบ่อยในหลายๆวิดีโอเพราะว่า มาตรฐานชุมชนตรงนี้คนบางคนไม่รู้ไม่เข้าใจไม่อ่านบางทีแบบดูวิดีโอผมไม่จบแล้วก็สรุปแล้วว่าเฮ้ยผมไม่ได้ผิดนะไม่ใช่คุณผิดนะครับไม่ใช่ว่าคุณไม่ผิดหรือบางทีคุณเข้าใจไหมว่าคุณไปกดลิงก์ต่างๆแล้วมันมีมัลแวร์เข้ามามันมีสแปมเข้ามาในเฟซบุ๊กของคุณเนี่ย นั่นก็ผิดมาตรฐานชุมชนที่แบบพอกดไปปุ๊บส่งข้อความไปหาเพื่อนรัวๆหรือว่าการที่คุณไปแบบมีคนสร้าง Facebook เหมือนคุณอันนี้ก็ คุณไปสแปมเขาแล้วบังเอิญว่าเขาก็สแปมกลับหรือว่ามีเหตุการณ์ที่ Facebook มองถึงความผิดปกติการล็อกอินเครื่องมือถือเครื่องใหม่ที่ Facebook ไม่รู้จักมาก่อนสมมุติวันนี้คุณอยู่กรุงเทพคุณไปซื้อมือถือที่ภูเก็ตแล้วคุณใช้งานทันทีอันนี้ Facebook ก็มองเฮ้ยการล็อกอินที่ผิดปกติมันห่างไกลจังเลยนะมันไม่ใช่ละคุณอาจจะเป็นคนที่แฮ็ก Facebook หรือบัญชี Facebook ก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมพูดขยายความหรือว่าพูดให้ฟังแล้วกันว่ามันมีอะไรนะครับเดี๋ยวผมทำวิดีโอใหม่เนาะเกี่ยวกับการแฮ็กทุกรูปแบบเลยแล้วกันดีไหมครับใครอยากรู้คอมเมนต์อยากรู้เรื่องแฮ็กเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อให้คุณไม่โดนแฮ็ก Facebook เนาะอ่ะดึงกลับมาครับในเรื่องของ Messenger ของเราต่อโอเคต่อไปผมพูดถึงสาเหตุไปแล้วต่อไปวิธีการแก้ไขนะครับอันนี้ง่ายๆง่ายที่สุดเลย ผิดตรงไหนแก้ตรงนั้น นั่นก็คือลบออกเลยอะไรผิดก็ลบเลยครับถ้าสมมติวันนี้คุณโพสต์เกี่ยวกับรูปที่แบบอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยมีม้าลายกี่ตัวมีสัตว์กี่ขามีไทยโหลดมาจาก Facebook หรืออันนี้เจอบ่อยมากๆคุณเจออะไรอ่ะถ้าโพสต์นี้ copy มาเลยนะแล้วมีตัวนั้นอักษร G ถ้าขึ้นอักษรสีแสดงว่าถูกปิดกั้นการมองเห็นหรือถ้าไม่เจออักษรสีแบบนี้จะถูกปิดกั้นการมองเห็นนั่นแหละครับหรือว่าผมอธิบายไปแล้วนะตัวนี้อาจจะไม่เป็นอะไรแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ข้อความนี้ซ้ำ ผิดมาตรฐานชุมชนทันที แล้วหลายคนที่เจอบอกว่าผมจะต้องไปบำเพ็ญประโยชน์กับพี่ก๊อปปี้ข้อความมาเลยครับก๊อปปี้จากคนอื่นมาผมบอกไปแล้วครับว่ากฎของ Facebook ข้อหนึ่งที่สำคัญมากนั่นก็คือซ้ำไม่ได้ คอมเมนต์ แชทแชร์โพสต์ที่มันซ้ำมันทำไม่ได้มันผิดมาตรฐานชุมชนของ Facebook ทันทีโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังทำซ้ำทำผิดมาตรฐานชุมชนซ้ำๆแบบนี้แน่นอนว่า Facebook ตรวจสอบปิดบัญชีป้องกันใช้ฟีเจอร์หรือไม่อนุญาตให้ใช้ฟีเจอร์ต่างๆนะครับรวมถึง Messenger คุณด้วยโอเคไหมครับ อันนี้ระวังเลยนะไม่ใช่เห็นว่าเฮ้ยFacebook ของเราถูกปิดกั้นการมองเห็นดีกว่า Copy มาดีกว่าอะไรเงี้ยแทนที่จะมากขึ้นกับถูกลดลงเรื่อยๆเพราะซ้ำเมื่อไหร่ Facebook จะมองว่าไฟล์นี้ข้อความนี้เป็นขยะนะครับเป็นข้อความที่เป็นสแปมโอเคไหมครับบางทีเชื่อได้แต่ครึ่งหนึ่งก็ดีนะครับเปลี่ยนแปลงไม่ว่าแต่ถ้าซ้ำหรือว่า Copy มา 100% เนี่ยผิดแน่นอนโอเคไหมครับแจ้งไปแล้วนะผิดตรงไหนแก้ตรงนั้นนะครับอันที่1นะที่2ครับไปที่กล่องข้อความสนับสนุนแต่วันนี้เราทำให้ดูแต่ผมจะไม่ละเอียดนะเพราะว่าวิดีโอนี้ผมทำให้คุณดูไปแล้วไปย้อนดูวิดีโอถัดไปถ้าอยากรู้กดกระดิ่งกด Subscribe ไว้จะได้ดูเรื่อยๆเลยว่าวิดีโอเราทำไว้แล้วแล้วก็มี playlist ด้วยนะครับเราทำไว้เยอะมากโอเคไหมครับอ่ะไปดูแล้วกันต่อไปอันนี้คือผมบอกเลยว่าไปที่กล่องข้อความสนับสนุนก่อนว่าคุณผิดอะไรไปดูก่อนนะว่าสาเหตุ Facebook จะแจ้งคุณมาเองว่าคุณทำผิดอะไรผิดมาตรฐานชุมชนข้อไหนจะต้องทำยังไงดีอะไรประมาณนี้โอเคไหมครับเข้าไปดูที่นั่นได้เลย3คือการส่งเรื่องเกิดข้อผิดพลาดขึ้นเพื่อให้ Facebook พิจารณาแบบนี้มีนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะทำวิดีโอให้ในวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวทุกคนได้ดูกันเลยว่าทำยังไงบ้างนะครับเพราะผมเตรียมคอมพิวเตอร์แล้วก็เตรียม Facebook เป็น Facebook ในการเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับเป็น Facebook ตัวอย่างนะครับไม่ใช่ของใครนะครับเป็นของผมเองนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตัวอย่างให้หลายๆคนนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับการสร้าง Facebook สมัคร Facebook อื่นๆคอมเมนต์เลยนะผมถ้าใครอยากรู้คอมเมนต์ผมจะได้ทำวิดีโอแบบนั้นใครอยากรู้วิดีโออะไรให้คอมเมนต์โอเคไหมครับ แล้วก็ปรึกษาสอบถามก็จะมีช่องทางการติดต่อของเราอยู่ตอบเฉพาะแชทของเราและอย่าลืมว่าพอช่องเราโตขึ้นอาจจะมีการโจมตีเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้ผมทำใจได้แต่หลายคนอาจจะเจอแล้วตกใจไม่ต้องแปลกใจครับเป็นเรื่องธรรมดาโอเคไหมครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยแล้วกันว่าคือการพิจารณาหลักๆโดย Facebook เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่สามารถพิจารณาเองได้ว่า Facebook จะให้ผ่านหรือไม่ผ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอาศัยการพิจารณาโดยตรงจาก Facebook เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากที่จะแก้บล็อกได้นะครับคุณต้องทำตามอย่างที่ผมแนะนำเนาะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้จริงๆวิธีการที่4ก็คือส่งเรื่องเพื่อให้ Facebook เนี่ยพิจารณาเลยโดยตรงนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าวิธีการต่างๆไม่ว่าคุณจะดูใครมาก็แล้วแต่ไม่มีคำว่า 100% คุณบอกว่าอันนี้ได้แน่นอนผมเคยเห็นคนนู้นคนนี้ได้ความโชคดีของ Facebook แต่ละ Facebook ไม่เท่ากันความผิดของ Facebook แต่ละ Facebook ก็ไม่เหมือนกันเช่นกันครับระยะเวลาในการใช้งานไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าคุณจะผ่านหรือไม่ผ่านไม่ใช่ว่าคุณทั้งใช้งาน Facebook มานานแล้วเคยยิงโฆษณาเคยเสียเงินให้ Facebook กี่บาทก็แล้วแต่ไม่ได้การันตีความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาของ Facebook ของคุณเช่นกันครับเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าบอกคุณว่า 100% นั่นคือมิจฉาชีพเพราะคนที่แก้ได้ 100% ก็คือ CEO ของ Facebook เท่านั้น confirm ได้ครับแล้วก็หรืออีกเคสหนึ่งนั่นคือคนที่แฮ็กบัญชีของคุณครับที่เขาใช้เวลาไม่กี่นาทีในการ ทำให้คุณสามารถใช้งาน Facebook ได้ถ้าแฮ็กไปแล้วนะ อันนี้จะอาจจะยังพูดไม่ถึงแต่ผมว่าผมเกริ่นไว้เพื่อที่จะทำวิดีโอถัดไปใครอยากรู้เกี่ยวกับการแฮ็กก็คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวตามผมมาดูเลยแล้วกันว่าวิธีการทำงานทำยังไงบ้างหรือว่าทำยังไงแก้ไขปัญหายังไงบ้างส่งเรื่องยังไงบ้างเดี๋ยวมาตามผมดูได้เลยวันนี้ผมทำในคอมพิวเตอร์คุณดูนะครับจะได้เป็นตัวอย่างแล้วก็จะได้ช่วยกันเพื่อแก้ไขปัญหาแล้วถ้าใครเป็นเนี่ยจะได้เป็นประโยชน์แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้กับคนที่มีปัญหาอย่างที่คุณเคยเป็นหรือใครที่แก้ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ก็อย่างที่แจ้งไปว่าโอกาสสำเร็จมีโอกาสไม่สำเร็จก็มีเช่นกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวการแก้ปัญหาต่างๆตรงนี้ครับ เราจะค่อยๆและก็อย่างหนึ่งคือที่ผมอยากจะบอกคุณมากที่สุดก็คือ Facebook ไม่สามารถแก้ปัญหาได้เร็วที่สุดกำหนดเวลาไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับการพิจารณาจริงๆบางคน1ชั่วโมงได้บางคน7วันได้บางคน10วันได้บางคน2เดือนกว่า3เดือนได้ก็มี เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ Facebook กลับมาจริงๆ ก็ทนรอได้เช่นกันนะครับประมาณนี้ครับวิธีการตัวอย่างเป็นเคสที่3ผมบอก ที่ผมจะแนะนำคุณทำยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันได้เลยครับตามมาครับไป เราก็มาต่อกันเลยนะครับที่ผมจะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการส่งเรื่อง เกิดข้อผิดพลาดขึ้นเพื่อให้ Facebook พิจารณานะครับ เป็นหัวข้อที่3เนาะแต่หัวข้อที่4ผมยังไม่ทำให้นะครับโอเคอ่ะประมาณนี้เลยแล้วกันโอเค อันนี้เป็น Facebook สำรองที่ผมสร้างขึ้นนะเพื่อเป็นตัวอย่าง ให้กับหลายๆคนที่แก้บล็อก Facebook หรือมีปัญหาเกี่ยวกับ Facebook นะครับโอเคชื่ออาจจะไม่สวยเท่าไหร่ขั้นตอนแรกวิธีการแรกง่ายๆเลยครับว่าสมมุติว่ามาตรงนี้นะครับในมือถือก็เหมือนกันนะมีเหมือนกันนะครับ ในมือถือคุณสามารถเข้าไปที่ ขีด3ขีดนะครับแล้วก็เลื่อนไปด้านล่างได้เช่นกันแต่ว่าจะไม่มีในลักษณะที่เรากำลังจะเจอแบบนี้นะครับนั่นก็คือไปที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่กล่องข้อความสนับสนุนนะครับ กล่องข้อความสนับสนุนเห็นไหมผมเคยบอกไปแล้วว่าอันนี้ผมทำให้ดูแล้วว่าทำยังไงบ้างหลายๆคนที่ดูคลิปวิดีโอผมแล้วถ้าไม่รู้ให้ไปดูวิดีโอคลิปเก่าๆของเรานะครับมาวันนี้เราไม่ทำตรงนี้ครับเราจะต้องรายงานปัญหาไปที่ Facebook โดยตรงนะครับ โอเคก็คือมันมี2อย่างคือช่วยปรับปรุง Facebook ใหม่อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวให้คำว่าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะครับให้ตรงนี้เลยก็ สำหรับในมือถือนะครับอาจจะไม่มีภาพไปดูพอเข้ามาตรงที่ความช่วยเหลือสนับสนุนเราก็ไปเจอคำว่ารายงานปัญหานะครับก็ ไปที่คำว่ารายงานปัญหา เจอไหมครับ เจอไหม แล้วก็หลังจากนั้นพอไปที่รายงานปัญหาก็รายงานปัญหาต่อโอเคไหมอันนี้ในมือถือประมาณนี้ในคอมพิวเตอร์ก็คือมาตรงนี้เลยเลือกพื้นที่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าในมือถือมันจะเขียนว่า เลือกสินค้าอะไรอย่างนี้ผมจะพยายามขอบไว้แล้วกันก็จะมีภาพเป็นตัวอย่างเอางี้เดี๋ยว ในคอมพิวเตอร์เนี่ยในมือถือนะผมจะขอบให้ดูเลยแล้วกัน ขอบเป็นทีละขั้นตอนนะครับว่า เข้าไปตรงไหนบ้างดีไหมครับแล้วก็ ทุกคนจะได้เห็นเหมือนที่ผมเห็นแล้วกันนะครับแล้วก็รายงานปัญหาต่อนะครับ แล้วก็เจอเลือกรายการนะครับก็อันนี้เราก็เลือกพื้นที่หรือว่าเลือกรายการนะครับไปเลือก โอเคเราไปเลือกได้เลยครับเราหาคำว่า Messenger เห็นไหมเราก็เจออันนี้เจอนะ เหมือนกันครับ ในสินค้าก็จะมีคำว่า Messenger หรือ Chat นะครับอันนี้ผมจะมีภาพให้ดูนะครับภาพประกอบให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะเรียงให้ดูนะครับก็มาเจอ Messenger เราก็กดเหมือนกันเลยนะพอกดเสร็จปุ๊บ ในมือถือ กับในคอมพิวเตอร์อาจจะไม่เหมือนกันนะโอเคไหมครับเราก็ต้องพิมพ์คำอธิบายอย่างเช่นว่า ฉันไม่สามารถ พิมพ์เหมือนกันเลยนะครับสักครู่นะพิมพ์คำว่าฉันไม่สามารถ ใช้งาน ฉันไม่สามารถใช้งาน Messenger ของฉันได้อันนี้ผมพิมพ์ในคอมในมือถือให้ดูก่อนนะครับแล้วก็จะขอไปดูนะครับ Messenger ของฉันได้ รบกวน ขอความกรุณา นะครับกรุณา Facebook ตรวจสอบ แก้ไขให้ฉันที ให้ฉัน ทีแล้วก็ขอบคุณครับ สมมุตินะอันนี้ผมขอบคุณครับนะ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้หลายๆคนที่เกิดปัญหาประสบปัญหาอยู่ได้เอาข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปใช้เพื่อพิจารณานะครับหรือว่าเพื่อแก้ปัญหาให้กับ ให้คุณถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะครับประมาณนี้นะโอเคก็เดี๋ยวผมเข้าไปตรงนี้ให้ดูแล้วกันนะผมพิมพ์ให้ดูเลยแล้วกันเนาะนะครับก็ผมพิมพ์ให้ดูเลยแล้วกันอันนั้นผมพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในมือถือนะ โอเคในคอมพิวเตอร์พิมพ์เหมือนกันเลย พิมพ์ว่าฉันไม่สามารถนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะหลายๆคนอันนี้คือทำตามหรือทำไปพร้อมกันเลย งาน Messenger ของ ฉันได้ คือต้องรายงานแบบนี้นะครับก็ต้องแจ้ง Facebook แล้วก็มีมารยาทด้วยนะครับอย่าพิมพ์อะไรที่ไม่ดีลงไปเด็ดขาด ขอความกรุณา Facebook ด้วยนะครับ ตรวจสอบอันนี้เป็นวิธีการเบื้องต้นนะครับอาจจะไม่ได้แก้ได้ 100% นะ ก็ต้องบอกประมาณนี้นะครับ ก็รอดู 2-3 วันหลังจากแก้ไขแล้วว่า ได้หรือเปล่า ขอบคุณนะขอบคุณครับเดี๋ยวครับ โอเค แล้วเราอย่างต่อไป เราก็ต้องส่งอันนี้นะครับมันก็ กดคำว่านี่แล้วก็หารูปนะครับเราก็ต้องหารูปมาเหมือนกันนะครับเห็นไหม นี่เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ของในมือถือคุณก็ต้องหารูปอันนี้เราก็ต้องหารูปไฟล์นี้ผมมีมาแล้วไงนะครับ ผมมีละแล้วก็โอเค ได้ดีนะครับ โอเค Messenger นี่เป็นรูป Messenger เห็นไหมแล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะกดส่งไปให้ทาง Facebook พิจารณา อันนี้ผมส่งไม่ได้นะ ถ้าผมกดส่งแล้ว ก็เดี๋ยวจะมีปัญหากับทาง Facebook นี้นะครับ เพราะว่า Facebook จะอาจจะไปตรวจสอบบัญชีนี้ว่าทำไม Messenger ก็สามารถใช้งานได้ทำไมคุณถึงส่งเรื่องมาหาเราด้วยประมาณนี้กดส่งตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นก็รอดู 3-5 วันนี้ว่าสามารถใช้งานได้หรือเปล่าประมาณนี้ครับ ถ้าสามารถใช้งานได้คุณก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้ว ประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังแล้วก็ ใช้ข้อมูลนี้เพื่อไปแก้ไขปัญหาที่คุณเจอหรือคุณเกิดขึ้นได้เช่นกัน วันนี้ผมใหม่ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์ ก็ขอลาทุกคนไป แล้วก็ขอให้ทุกคนใช้ Facebook อย่างมีความสุขและเข้าใจ แล้วคุณจะรู้ว่า Facebook เป็นแพลตฟอร์มที่น่าใช้งานมากที่สุดเช่นกันครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ